เนี่ยพระเอกที่รอเหรอวะ
รู้ไหมฉันเมารอเธอนะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
ไปก่อน
เต้าหยอง
พี่ถ่ายก่อนแล้วเราค่อยต่อ พี่เราก็เออเราก็ต่อพี่บอกว่าต่อเรา
ไม่เอา ไม่ได้ใช้
ขอจับมือนะ
พี่พี่
น้อง
พี่คะ
น้อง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 อยากจะมือแย่งน้องสลิงแย่ง น้องสลิงแย่ง น้องกระโดดสลิงแย่งน้องอยาก
น้องสลิงแย่ง
น้องน้องจับมือแย่ง นี่น้องนี่
พี่เต้าหยอง
แย่ง
น้องมีแห้งนอนหลับนอนหลับ
มันจับข้างไว้น้องน้องมันจับข้างเนี่ยถ่ายรูปไว้น้อง มันจะกรอบรูปนี่น้อง น้องน้องน้องอยากจับมือแย่งไง
แสดงหนังจบหรอ
หลายคน มาดูกันได้
ต่อคิวเหรอ
ตามมาดูกันได้ ไม่ใช่ผู้โหผู้ว่ารออย่างเดียว
น้องน้อง น้องน้องน้องลองจับมือ
มามามาถ่ายรูป
แสดงหนังจบหรอ
จับแล้ว อยากได้รูปคู่นะ
เอาไป เอฟ ซี เราเลยได้จะแสดงหนังอะไป เอฟ ซี เราได้เลย
ไปแบบนี้
เออ เออไปเบิ้งเนี่ยคนแรกเลยนะ
เอาให้เบิร์ดทุกคนเลยเด้อ ให้เห็นเบิร์ดเลยเด้อไอ้เด้อ
ไปไปจับมือเร็วๆ ไปไปจับมือเร็ว
น้อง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 อยากจับมือแย่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
น้องเบิ้งคลิปน้องแบบว่าโอ้
เจ้าแสดงหนังจบหรอบ่
เอาพี่ออนหันมาไหน
เขามีหนังกูติดตามกู เอฟ ซี อยู่